เดินดูวิว ธรรมชาติตามข้างถนน เนี่ยข้าวงามเลยข้าวพี่สาวครับเนี่ย ข้าวพี่สาว ถนนก็จะเป็นแบบนี้ครับ สองข้างทาง วันนี้ขุดนาดินไปขายมั้งเนี่ย น้ำเพียบเลย มีรถเล่น เดินยืดเส้นยืดสายนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เดินครับ กี่หน้ากี่ กี่แท้ เนี่ยวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านนอกบ้านนาเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เช้ามาก็ ออกท้องไร่ท้องนามีรถพ่วงรถซาเล้ง มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจักรยานนะครับ ดูได้ดูนาเพราะมันคอกวัวคอกควายมันอยู่ ข้างนอกนะครับไม่ได้เอาไว้บ้านแล้ว นะ หกโมงสิบนาที ผมเดินเอานะครับผมจะไม่ขี่รถ ผมจะเดิน รถก็มี <laughs> แต่เลือกจะเดินชมวิวข้างทางเนี่ยฟังเสียงนกเนี่ย เสียงนกเสียงกา ของบัวพี่พี่สาว สาวพี่เขยเขาจะมาแต่เช้าแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ย ผมเลือกจะเดินมากกว่า <laughs> เออ เออมันต่างกันเนาะ ที่ตื่นมาเราก็เจอแต่หมู่บ้านเจอแต่ รถราจะข้ามถนนไปทำงานนี่ก็โอ้ยังลำบากเลยนะครับที่ทำงานนะ ไปท้องไร่ท้องนาเนี่ยที่เคยมันจอดไว้นี่ เอาขยะ ไล่ยุงไล่อะไรนี่แหละเอาเขียวเนี่ยนาพี่เคยนาผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นะเอาขยะ เศษมงเศษไม้ที่มันรก ต่อข้างทางจะเป็นแบบนี้นะครับนาทั้งหมดมายี่สิบเจ็ดไร่นะครับทั้งหมด นะผมว่าปุยมักไอ้ บอกปุยมักไป ถอดตีนะ พอปุยมักปุยน้อยวะ อันนี้พี่ต๋องนะครับพี่ต๋องเนี่ย ฝั่งนี้มีโรงเก็บฟางฟางเป็นพุ่มที่ก็มีเนี่ย ว่าจะมาเลี้ยงปลาเนาะเฮ้ยไม่ใช่เลี้ยงไก่ ดูอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวเราทุนก่อน <laughs> คิดหลายอย่างแต่ทำไม่ได้สักอย่าง อืมนี่ของพี่ต๋องทางนู้นของนิพา ของข้างทางจะเป็นแบบนี้ครับ ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขัน นะเสียงหลวงพ่อเปิดเครื่องขยายเสียงมาจากทางวัดนู่น เทศแต่เช้าเลยหลวงพ่อไม่เมื่อยยังไงก็ไม่รู้ ของนิพา ของพี่สอนนะครับ ของพี่สอนนิพานี่แหละนี่บอกก็ยุ่งหลังเนี่ย พามีสามตัวผมเริ่มเลย เนี่ยเนี่ยบ่อนิพาอยู่ตรงเนี้ย จะมานั่งเล่นอยู่เนี่ย บ่อเลี้ยงปลาก็มีปลาเยอะมากนะครับ ที่ <coughs> ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้ได้สามปีสี่ปีแล้วมั้งใช่น่าจะสี่แล้วแหละ คอกวัว วัวคอกควาย มันมันอรรถรสมันต่างกันนะครับ มันต่างกันเราตื่นเช้ามา ก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ความสุขมันต่างกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม เสียงนกจิบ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  อืม เนี่ย นาผมตรงนู้นนะครับนู้นนะทางเข้าทางนู้น เดินเล่นออกกำลังกาย ไลฟ์มาเรื่อยนะครับเนี่ย <coughs> ไม่ได้ไลฟ์หรอกเป็นคลิปดีกว่านะครับเพราะผมไม่ได้ไลฟ์ YouTube ไลฟ์ไม่ผ่านยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ดูข้าวสวยไหมเนี่ย เนี่ยตั้งท้องมันก็ไม่แน่ใจนี่ น่าจะตั้งแล้วแหละ เขาก็หว่านก่อนอะตรงเนี้ย <coughs> หมอพี่สาว หว่านก่อน ไม่เป็นไร ต้องระหว่านทีหลังก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะผมไม่ได้ทำ <coughs> ผมให้พี่สาวพี่สาวคนเล็ก พี่สาวคนตรงนี้นาของคุณพงศักดิ์เขา แปลงนี้ยาวเป็นรุ่น นู่นน่ะ สองไร่นะครับสองไร่กว่ามั้งนะ นาคุณพงศักดิ์เขา พี่ชายคนเล็กติดกับผมนี่แหละ เบากึมเบากึม ก็ <laughs> เรียกเบากึม เออ หกโมงสิบห้านาทีแล้วแหละนะครับเนี่ยผมเดินมาถึงนาผมแล้วเนี่ยเห็นทางเข้าเนี่ย เข้างาม นาพี่สาวเฮ้ยพี่ชาย ของผมนู่น จุดข้างหลังนู่น แค่นี้ไปเลย อะไร ผมไม่ได้อยู่บ้านหรอก <laughs> สั่ง สั่งขี้มูกเลยสั่งอย่างเดียว สั่งเหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับสั่งเอาอยากได้อะไรบอกสั่งให้เขาทำให้โอนตังมาให้เขา เนี่ยอย่างนาก็ เห็นไหม ปลูกใหม่นะครับ ปลูกเดี๋ยวมาถึงเดือนยังไม่แน่ใจน่าจะยังเนาะปลูกใหม่ปลูกใหม่ กำลังทำทีละหน่อยนะครับปีหนึ่งได้เท่านี้ปีนี้ได้เท่านี้ เนี่ย นี่ เนี่ยอย่างนา ให้พี่ชายพงพงศักดิ์ก็ปลูก นี่ก็ไปมงหวานนะครับเอ้ยไม่ใช่ไปไปตรงตรง กิมซุงนี่แหละ อย่างนา เนี่ยข้าวอยู่ฝั่งนู้น ผมไปบ้านข้างหลังนะครับข้างหน้าจะเป็นเหมือนขวดขวดเหล้า ขวดน้ำนะครับเนี่ย กิมซุง หน่อก็ออกเยอะเลยนะครับ ตัดต้นเก่าออก ต้นใหม่แล้วก็ให้มันขึ้นมาใหม่เนาะ กินบ้างแกงบ้างมันมีของกินแล้วครับตอนเนี้ย กิมซุง กิมซุง กินโอ้เมื่อวานรถเหยียบนี่ ตายไปนอนเองนี่ ดีในเตยเอาของมาส่งเมื่อวานเนี่ย เอาอาหารปลาเอาพันธุ์ปลามาส่ง นี่นะครับ สร้างไว้ตอนนี้ครับ <laughs> สร้างไว้ตอนนี้แหละเพราะไม่กี่ปีผมก็จะเกษียณแล้ว สามสี่สามปีสี่ปี ผมจะเตรียมไว้ก่อนทุกอย่างผมจะไม่พึ่งใคร จะเดินลำแข้งดูตัวเองนี่แหละครับ จะดีไหมไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่หน่อไม้นะครับเนี่ย หน่อไม้เพียบเลย ขึ้นตุกอนี่บ่อขุดใหม่ ก็มีกบอยู่นะมีกบมีเขียดกระโดดลงอยู่ตอนเช้าเนี่ย เห็นไหม เออ เห็นไหมเนี่ย เพียบเลยหน่อมีทุกกอ ก่อนนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวหญ้าคุมไว้นะไม่ได้แบกดู ขุดใหม่ตะคงตะไคร้ก็มาปลูก บอกพี่พงศักดิ์ <coughs> นี่ถึงแล้ว ก็ตัดดอกเยอะเหมือนกันต้นแก่นะครับไปทำ กระชังปลา นาผมไปถึงนู่นถึงนู่น มีบ่ออยู่ตรงนู้นสองบ่อนู่นตรงเสารั้วนู่นนะ นี่ยกซูมให้ดู นู่นอยู่ฝั่งนู่นนะนะตรงรั้วนู่นไกลนะครับ ของผมสามไร่วันนี้เยอะกว่า ที่ได้เยอะกว่าเพราะอะไรผมวัดเอาเอง <laughs> นี่บงหวานนะครับ บงหวานเป็ดน้ำผึ้งอันนี้หน่อใหญ่ นี่ก็ทำ ผมมาติดวงจรปิดแล้วนะครับ <coughs> ติดวงจรปิดแล้วเดี๋ยวเอาไปไฟมาลงวันนี้ เนี่ยก็ลมอ้าวไม่ดับแล้วเนี่ย เอ๊ะไม่ตัดเหรอ <coughs> กลม หลอดกลม นี่ ยู เอฟ โอ นะครับ อยู่ร้านก็ติดให้เมื่อสามสี่วันที่แล้วเนี่ยเมื่อคืนผมก็มาดูจน จนไฟสว่างทุ่มกว่าเมื่อวานทุ่มกว่าถึงจะกลับ มีหลายอย่างนะครับที่ทำมาในสองปี สองปีกว่าแล้วเนี่ยก็ปีที่สาม สร้างมน เพียบเลยครับเนี่ยสร้างมน ฝั่งนู้นเลี้ยงหวานนู่นไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงอยู่ฝั่งนู้นปลูกใหม่ คือมาให้อาหารปลานะครับ ก็ปล่อยไปเมื่อวานเนี่ย พันตรงนี้พันสามร้อยมั้งพันสามร้อยตัวสองกระชัง เป็นปลานิลแปลงเพศปลาดุกอุย เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาหารให้ปลาก่อน ครับผมเก็บบรรยากาศมาฝากช่วงเช้านะครับ หกโมงกว่าโอ้แดดเปรี้ยงเลยนะ เมื่อคืนว่าจะตกก็ไม่ตกเนาะดินมานอนนี่แล้วก็หายไปเลย ฝนนี่ เสียงนกเสียงกานี่เสียงไก่ขัน ครับผม เช้านี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ